เฮ้ย อะไรอะ What ไม่นะ ไม่ต่อต้าน ฉันจะต่อต้าน เอาว่ะ ต่อต้านไม่อยู่นะฮะ กลายเป็นผู้ร้ายแล้วก็ยิง papyrus ตาย โอ้โห เหยียบกระโหลกแตก <laughs> เถื่อนไปไหน ตาแดงถูกเข้าสิงเป็นที่เรียบร้อย แกฆ่าน้องชายของฉันงั้นเหรอฮะ
ใช่แล้วไงล่ะ ฉันฆ่าทุกคนน่ะบอกเลย
เอาละครับทุกคนสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับ mod นี้นะฮะ เราอยู่ใน mod ที่มีชื่อว่า Dusttale Best Friend นะฮะ หรือว่าเพื่อนซีเพื่อนยากเพื่อนที่ดีที่สุดนะครับผม ซึ่งใน mod นี้นะฮะ ก็แน่นอนนะฮะ มันเป็น Dusttale AU มา X กับ Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ mod นี้เขาบอกว่าออกมาเป็นเวอร์ชัน demo 1.1 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ใน mod นี้เขาบอกว่ารอบนี้มี Pico เข้ามาร่วม undertale AU ด้วยนะ เอาว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ซึ่งในคราวนี้อาจจะได้เจอ flowey sans papyrus อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เจอตัวไหนอะไรยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะ ไปเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจให้กันด้วยนะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งเด้อ มายินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON ครับผม มาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ Story Mode กันเลยครับ มา เอ้ย ฉาก background อะไรพวกนี้ดูออกแบบได้ดีนะฮะ <laughs> อยู่ใน week Snowdin ด้วยว่ะ เอาว่ะมีอยู่ week เดียวนะครับผมระดับ hard นะ ไปดูกัน สโนดินอย่างนี้ต้องไปเจอ sans กับ papyrus ใช่ไหมเนี่ย papyrus มาก่อนละ เอ้า flowey อยู่ฝั่งเราอ่ะ แล้วตัวเราเป็น Pico นะเห็นปะ <laughs> mod นี้เปลี่ยนไปนะฮะ boyfriend ไม่ได้ทะลุมิติมานะ เป็น Pico มานะฮะ เอาว่ะ มาเลยเจ้า papyrus เอ้ย flowey ร้องว่ะ ตอนแรกนึกว่า Pico จะร้องนะ มาแล้วมาแล้ว เอ้ย หมุนปืนอย่างเจ๋ง ควงปืนไป ฉากเป็นแบบพายุหิมะด้วยนะ เอ้ย เพลงน่ารัก ตัวละครก็น่ารักดีนะ ดูท่าพัดเลย เอ้ย flowey ตอนกดลูกศรขึ้นมันไม่มีหน้าด้วยอย่างกับ Slender Man เย่ เพลงแรกเหมือนแบบเขาเอามาให้ warm นิ้ว เอาว่ะ อยู่ท่ามกลางพายุหิมะ Pico มาออกล่าสัตว์กับเจ้า flowey แล้วก็จะมาเจอโครงกระดูก เพลงแรกก็จบลงแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราไปต่อเพลงที่2กันนะฮะ เฮ้ยทำนองดี ใช้ได้ใช้ได้ เอาว่ะ พร้อมพร้อมพร้อม เอ้ยพี่ชอบเสียงของ papyrus นะ ทำเสียงเพลงได้ดีดีเออ เอ้ยพี่เพิ่งสังเกต flowey หายไปไหนวะ เออ เอ้ยเอาว่ะ yeah สวย หน้าตา Pico มันคล้ายๆคาร่าเลยเนอะใช่ไหม <laughs> ตาแดงเชียว เออ สวย เอ้ยชอบชอบ โอ้ยหมดแต่ดู papyrus เออเอาอ่ะได้อยู่นะฮะได้อยู่นะ ไม่แย่เลยไม่แย่เลย เพลงเขาแบบสั้นๆด้วยนะกำลังดีนะพี่ชอบนะแบบนี้ เฮ้ยอะไรอ่ะ what เออ ไม่นะ ไม่ต่อต้านฉันจะต่อต้าน ฉันจะต่อต้านมัน อย่า เอาอะ บนหัวเขียนคำว่า resist นะฮะต่อต้าน ไม่ยอมไม่ยอม เอาอะ ต่อต้านไม่อยู่นะฮะกลายเป็นผู้ร้ายแล้วก็ยิง papyrus ตายโอ้โหเหยียบกระโหลกแตก <laughs> เถื่อนไปไหนตาแดงเอาอะ ถูกเข้าสิงเป็นที่เรียบร้อย <laughs> มันปิดตัวเกมเลยเหรอ ย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะเดี๋ยวพี่พลจะไปเล่นใหม่นะฮะในโหมด Story Mode นะฮะในเพลงที่2แต่ว่ารอบเมื่อกี้ตรงแอนิเมชันเนี่ยพี่พลไม่ได้ spam spacebar หรือกด spacebar รัวๆนะฮะซึ่งถ้าเกิดเรากด spacebar รัวๆเนี่ยเราจะได้อีกฉากหนึ่งก็คือเป็นฉากที่เหมือนเราต่อต้านไม่ยอมให้เขากลืนกินนะครับ พอเขาไม่กลืนกินเนี่ยเราจะเป็นเส้นทางคนดีนะฮะมาเราไปดูกันเอาละฮะอันนี้เรามาเล่น Story Mode จบอีกแบบหนึ่งนะครับตรงนี้นะฮะเราจะต่อต้านให้เรา กดการต่อต้านโดยการ spam spacebar เข้าไปกด spacebar รัวๆเราจะไม่ยอมให้มันกลืนกินเราเป็นเด็ดขาดเราจะต้องเป็นคนดี เราจะต้องไม่โดนสิง นี่นะฮะกด spacebar ไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ครับต่อต้านเราจะไม่ทำการยิงปืนนะฮะแต่แพปส์ก็ยังตายไปอยู่ดีนะฮะแล้วเราก็เหยียบหัวเขาอยู่ดี ให้เดานะฮะคิดว่ามันเป็นการที่แบบอันนี้เขายังเป็นแค่ตัว demo เขาก็เลยยังไม่มีอีกอันหนึ่งให้เราดูนะฮะก็ขออธิบายอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าเกิดใครที่เจอ bug แบบนั้นแล้วก็กระเด็นออกจากเกมเหมือนกันอย่าลืมไปเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำการ spam spacebar นะฮะเราจะได้ไปเพลงที่3กันได้นะครับและที่สำคัญนะฮะพอเราเล่นจบเพลงที่3ปุ๊บมันจะได้ปลดล็อกเพลงโบนัสด้วยไงครับมาเราไปดูกันเพลงที่3นะฮะ แน่นอนนะฮะ sans มาแก้แค้น มาทำการหยุดโศกนาฏกรรมครั้งนี้ พี่ชอบหลอดเลือดข้างบนว่ะเขาทำสวยดีนะใช้ได้ใช้ได้ มา
แซนเดี๋ยวแกจะเป็นตัวต่อไป
mod นี้ดีนะแนะนำสนุกดีครับ คือเพลงเขาไม่นานเกินนะแบบนี้กำลังดี
แกฆ่าน้องชายของฉันงั้นเหรอฮะ ใช่แล้วไงล่ะฉันฆ่าทุกคนน่ะบอกเลย
งั้นแกก็ต้องตายซะเจ้าปาก้า <laughs> ปาปิก้า Pico ผสมคาร่า มาเลย เย้ แต่ก็เข้าใจได้นะฮะมันเป็น demo เวอร์ชัน 1.1 นะยังมี bug บ้างนะไม่เป็นไรเข้าใจกัน สวย เย้ เอาว่ะ ตอนนี้ papyrus นี่คือตายจากไปแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่ได้เกิดแน่นอนโดน Pico เหยียบหัวขนาดนั้น ลายต่อไปนะแกเจ้าแซน ตายซะ <laughs> ฮ่า อันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเอาละฮะต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปดูโหมด free play กันนะครับผม ในที่สุดก็เล่นจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้ free play เนี่ยมันจะทำการปลดล็อกเพลง Winter Wasteland ออกมาใหม่นะฮะเป็นเพลงโบนัสสำหรับ mod นี้นะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับระดับ hard นะ มา เฮ้ยสู้กับ sans เหมือนเดิมทำไมซูมมาใกล้จังเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนแล้ว sans สู้กับใคร ไม่มีนะฮะ sans ไม่ได้สู้กับใครอะตอนนี้ เอาอะ หลอนๆกันไป เฮ้ย เอ้ยเอาว่ะ เอ้ย <laughs> มาจากไหนวะ เอาว่ะนายพราน <laughs> อยู่ดีๆก็โผล่มาเฉย โอ้ยเซอร์ไพรส์จัดๆเลยแทงแมน <laughs> โอ้ยชอบมา เอ้ยลูกศรอยู่ดีก็ช้าลง แต่ว่าแทงแมนแบบมีท่าควงปืนควงไม้ด้วยนะ จริงๆการต่อสู้ครั้งนี้มันก็ดูสมน้ำสมเนื้อดีนะฮะ จัดไหม ลูกศรอยู่ดีๆก็เร็วขึ้นนะเฮ้ยแต่แทงแมนมันควงมีดนี่หว่ามันเหน็บมีดอยู่ที่เอวอะ แต่พอมันร้องปุ๊บมันจะเอามีดมาควงนะเอาว่า เอ้ยรายละเอียดดี จัดไป แทงแมนผ้าพันคอนายคุ้นๆนะ <laughs> เย้ มา เอ้ยเอาว่ะชอบใช้ได้นะใช้ได้ เย้ เพลงเพราะหมดเลยนะฮะทั้ง4เพลงเลยนะสำหรับ mod นี้แต่ว่าน่าเสียดายนะตอนนี้เป็นแค่ตัว demo นะแต่ว่าเท่าที่ดูนะฮะเขาดูยังมีหลายส่วนที่เขาวางแผนจะใส่เข้ามานะฮะยกตัวอย่างเช่นจะมีเส้นทางคนดีแล้วก็คนเลวให้เราเลือกใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะฮะอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราไปดูฉากตายก่อนนะครับมาไปดูกันเอาละครับผมสำหรับส่วนต่อไปนะฮะก่อนที่เราจะจากลากันเดี๋ยวพี่พลจะพาไปดูฉากตายกันนะฮะมาเรามาดูกันว่า Pico กับ flowey เวลาตายเป็นยังไง เดี๋ยวดูตอน flowey กดพลาดด้วยนะเพราะตอนแรก flowey ร้องก่อนใช่ไหม มาเลยเจ้าแพปส์ papyrus อันนี้ตอน flowey พลาดนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวดูตอน Pico พลาดด้วยนะ นี่ตอน Pico พลาดนะฮะ เอาเลือดขึ้นมานิดหน่อยจะได้เห็นหลายๆท่า นี่ <laughs> เอื้อ แบบ เอื้อ อันนี้คือฉากตายที่เขาทำนะเฮ้ยทำดีนะให้กลิ่นอาย undertale จะจัด game over ลาก่อนนะครับเอ้ยเอาว่ะกด enter ดูนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไม่รู้ว่าตอนตัวเต็มมาจะมีการพัฒนาอะไรอีกเพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะแต่ที่แน่ๆนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมมีความคิดเห็นอะไรยังไงพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะพี่พลอ่านทุกคอมเมนต์นะครับยังไงพิมพ์ด้วยความสุภาพกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พลAlmondBONขอลาทุกคนไปก่อนนะฮะทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ